ครับสวัสดีครับคน รักเกษตรทุกท่านครับ เมื่อวานผมก็ได้นำเสนอ เรื่องการเสริมรากนะครับเรื่องการเสริมรากที่ ทำไปพอดี ผมทำเสร็จแล้วผมลืมอัดคลิปไว้นะครับว่าขั้นตอน วิธีการเสริมรากเนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับ เดี๋ยวเอาไว้วันถัดไปวันต่อไปดีกว่านะครับเอาไว้อีกต้นหนึ่งอันนี้เป็นต้นมะม่วง ไข่พระอาทิตย์นะครับ ไข่พระอาทิตย์ซึ่งเขาบอกว่าเป็นมะม่วงที่แพงที่สุด ในประเทศญี่ปุ่นว่าอย่างนั้นนะครับ ผมเองก็ยังไม่เคยชิมครับเพิ่งปลูกอันนี้เป็นปีแรกซึ่งได้ มาปลูกเสร็จแล้วก็ได้เอาต้นมะม่วง นะครับเป็นมะม่วงป่า มะม่วงกะล่อน นะครับมาเสริมรากซึ่ง ตอนนี้ผมก็ เสริมรากไปแล้ว2 รากนะครับอันนี้คือรากแรก นะครับอันนี้คือรากแรกที่เสริมไปแล้วนะครับ รากที่2อยู่ข้างล่างครับ อันนี้ก็ติดไปแล้วนะครับรากที่2อันนี้คือรากที่3ผมเพิ่งทำไป นะครับลืมอัดคลิป เดี๋ยวก็คงคอยดูครับอีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับ โปรดติดตามนะครับอีกเดือนหนึ่งว่าจะติดหรือไม่ คิดว่าน่าจะติดครับเพราะว่ามันทำเรื่องมันเป็นเรื่องง่ายๆครับเรื่องง่ายๆอันนี้ติด นะครับติดแล้ว นะครับติดแล้วเสริมราก ก็ทำให้ มันแข็งแรงครับมันแข็งแรงตอนนี้ก็ดูสังเกตว่า ตัวนี้ ตาดอกตาใบกำลังจะเริ่ม แล้วนะครับเริ่มออกมาหรืออาจจะเป็นตาดอกของมันเพราะว่ามันเป็นช่วงที่ มะม่วงกำลังออกดอกพอดีนะครับก็ คงจะ ถ้าออกก็คงจะเอาไว้สักลูกหนึ่งนะครับเพราะว่ามันยังต้นยังเล็ก เอาไว้ดูว่ามันเป็นสังเกตมันเป็นยังไงเพราะผมไม่เคยเห็นสักทีนะครับดู เห็นดูแต่อยู่ในเว็บนะครับว่า ผลลักษณะผลมันเป็นยังไงนะครับก็คงจะเอาไว้ลูกเดียว นะครับปีหน้าก็คงจะค่อยจะเอาไว้สัก 2-3 ลูกให้มันโตซะก่อนนะครับเดี๋ยวก็บอกว่าถ้า เราไว้เยอะนะครับ ต้นมันจะ ไม่แข็งแรง การเจริญเติบโตมันก็จะช้านะครับก็คงจะเอาไว้สักลูกหนึ่งมันกำลังนะครับก็ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับว่าแล้วก็คอยดูด้วยคอยติดตามด้วยนะครับว่ามัน ผลมัน เป็นยังไงนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงจะ ขอรายงานนะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ